หลังจากที่ทำซามุ้งมิ้งเป็นของตัวเองแล้วนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำ Theme เป็นของตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น OCG แล้วนะฮะเพราะว่า OCG มาใหม่ก็เอาอันใหม่ล่าสุดนะฮะเลิกเล่น TCG ครับ เดี๋ยวหา deck กากสุดมาเล่น AI กับตัวเองนะฮะ ดูค้อนไกลกระดาษท่านนะโหอย่างเท่อะ เน่ค้อนหมีนะฮะค้อนลุงหมีกระดาษลุงหมีนะฮะ เย่ชนะได้แต่ AI อะบอกยิงฉุบอะ มัวสาวมุ้งมิ้งยังคงเท่อยู่นะฮะ เอา deck รถถังคุณน้านะฮะมาปะทะกับ deck คดีทูโทนนะฮะ ฟิลมันไม่เข้ามือเบื่อจริงๆเลยแสบ ไม่เข้าไม่เป็นไรเรียกเอาได้นะฮะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยตัวนี้จะเอามาทำไมวะเอามาตายเรื่องฟิลไร้สาระใช้หมวกก็ได้ใช้การ์ดเวทมนต์การ์ดอะไรเรียกก็ได้ผมเอามาตีด้วยอ่ะผมใส่ Solidarity ไว้อ่ะ ตีก่อนแล้วค่อยเรียกก็ได้ไง ก็ตีโหดอยู่เหมือนกันนะรถเช็คคุณนะ ไม่รู้จะลงอะไรนะฮะจังหวะนี้เรียกแม่งเลยนะฮะ พระเอกมาแล้วก็จะต้น ตัวแสบเลยนะฮะนี้ หลบหน่อยพระเอกมา ดูตอนโจมตีน่ารักป่ะเป็นลุงหมีแอตแทกนะฮะ ลุงหมีตบแม่งเขียนไว้อย่างนี้ลุงหมีตบแม่ง แต่คือเขียนแล้วออกมาเป็นตัวเล็กๆก็อ่านไม่ออกนะฮะ เป็นรูปหมีง้างมือนะฮะ จะเล่นหรือจะตบเรายังไม่ทราบได้นะฮะ ไม่รู้ฉายาลุงหมีนี่มันมาจากไหนวะจำไม่ได้แล้วคนเด็กๆเขาเรียกลุงหมีหมดเลย อ๋อจากกากโอนะฮะมาเรียกหมีหมีคนอื่นเขาเรียกลุงหมีเลยนะฮะ กำลังงงการ์ดตัวเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจน่าจะจัดอะไรดี ตีแม่งไปอย่างนี้แหละนะฮะ
พี่เจเล่น Yugioh เหรอ
ใช่แล้วสวยงาม
ไม่ได้เสียงดังหรอก ได้ยินเสียงกิ้วกิ้ว
จิ้วจิ้วสิก็เป็นซาวมุ้งมิ้งของเราอ่ะโอ้กากแนนนี่ไปไปไปกลับไปเล่นก้าวอิม โอ้คนเขาจะเล่นยูกิ โวยวาย อุ้ยโดน เย้ยทำอะไรของมันวะ เฮ้ยมันทำอะไรอะมันไม่ดูดเหรอก็งงดีนะเนี่ย บางที AI มันก็โง่โง่นะไม่เหมือน AI ใน 3DS นะฮะ AI ใน 3DS แม่งยังดุอ่ะ อ๋อเออมันดูดไม่ได้นี่หว่าศาสตร์กูก็งง หรือมันยังไงวะช่างแม่งแล้วกัน ลุงหมีจัดหนักนะฮะที่หมุนๆอยู่นี่เขียนว่าลุงหมีจัดหนักนะฮะ ที่หมุนๆอยู่นี้นะฮะ ต้องจัดซะหน่อยแล้ว โอเค Exit กันเลยนะฮะจังหวะนี้ เรียกอะไรดีวะขำๆไอ้หนีแล้วกันนะ อ้าว ทำไมมันให้ใช้2ตัวนี้อ่ะเราใช้ไอ้นี่ได้เหรอกิมมิกตัวนั้นน่ะ เหี้ยพระเอกกูทำไมอ่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ผู้รู้ช่วยบอกหน่อยไอ้ศาสตร์เสียดายของ เหี้ยจริงๆ เอาจัดหนักดอกหนึ่งนะฮะเอาเต็มเลยนะฮะจังหวะนี้ <coughs> รถถังคุณน้านี่ก็คือชาบูชาบูไปเถอะ เพราะว่ามาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะเดี๋ยวพอใช้ของเสร็จปุ๊บปล่อยลงสุสานปุ๊บ มันก็สเปรย์มาใหม่ได้นะฮะเพราะมันคือรถถังคุณน้านะ เก็บแมลงไว้ตีนะฮะแมลงนี่ตีแล้วได้ดรอ ทิ้งมาเลฟิกแม่งไอ้สัส ตัวเหี้ยอะไรเรียกมาปุ๊บไปปั๊บไอ้สัสไม่มีฟิลอยู่ไม่ได้นะเงื่อนไขเยอะ นี่การ์ดใบเด็ดไลฮอนเนี่ย คนใช้กันเยอะนะฮะแล้วก็มีคนมาใช้ไอ้ตัวไม่โดนฮอนน่ะไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้อะ ก็ใช้แก้ทางกันไปนะฮะเบื่อจริงๆ ทำอะไรไม่ได้ก็ตบเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ เรียบร้อยเอ๊ะทำไม deck ทีทูโทนมันอ่อนจังนะฮะ คือผมเอามาเล่นผมก็ค่อนข้างจะแพ้ฝรั่งนะ deck นั้นนะ ก็บอกแล้วอ่อนสุดนะมันนะ deck ที่จัดแต่มันเป็น deck คิดเองไงภูมิใจตรงนี้นะฮะ สาวมุ้งมิ้งนี่มันสุดยอดแห่งความน่ารักเลย ตีใหม่ก็สวยงามสุดเท่นะฮะ อี ช็อกนิดนึง คราวนี้ไม่ X4 แล้วนะฮะ เข็ดนะฮะ เมื่อกี้แม่งเสียดายของชิดเลย เออแซ่ ลุงหมีข้างๆก็จะจัดหนักเหลือเกินนะฮะ วงข้างๆนั่นน่ะ ใจเย็นๆดิครับ แหม จบ โอ้ แย่แย่